ของเขานี่ได้โควต้ามาแบบสบายๆนะคะ คนที่ได้โควต้าก็ได้ไป คนที่ไม่ได้โควต้าก็สอบแข่งขันไป เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะเข้าเป็นข้าราชการของเราเนี่ย มันมีทั้งส่วนที่ได้โควต้าด้วยนะป้าสมศรี
ได้ได้
แล้วก็ไอ้ที่เขา
ค่ะ
มีความสามารถคนไหนเก่งหน่อยสอบได้อ่ะเขาก็ได้เป็นข้าราชการอีก แต่คนไทยพุทธนี่คือสอบอย่างเดียวเลยนะคะ สู้เขาได้ก็สู้ สู้ไม่ได้ก็ต้องรอปีหน้าก็พยายามกันใหม่นะคะ อันนี้ก็คือการเอารัดเอาเปรียบอีก ได้ผลประโยชน์หลายเรื่องหลายอย่างนะคะ แล้วยังมีเรื่องอะไรคะที่
โอ้ฮัท
ธนาคารด้วยค่ะ
อาธนาคารอิสลาม
ธนาคารอิสลาม
ธนาคารอิสลามค่ะ
ใช่ ใช่ขาดทุนทุก
ตอนนี้เห็นว่า
ซึ่ง
ปี
ธนาคารอิสลามที่ขาดทุนแล้วเราก็ทางรัฐบาลก็พยายามที่จะเอาเงินของประเทศเนี่ย
อ่า เออ
เอาเงินของทางเอาเงินของธนาคารประเทศไทยเนี่ย
เออ เออเอาเออกระทรวงการคลังนับถือ
เอาไปลงเอาไปสนับสนุนเขาเพื่อไปปิดไอ้ช่องโหว่ปิดไอ้ที่เขาขาดทุนเนี่ยแหละ
นับถือ มาให้มันล้ม
ไม่ให้เขาล้มใช่ไหมคะ
แล้วมันมีประโยชน์ไหมล่ะ
เงินที่เอาไปสนับสนุนเขาอ่ะเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านเนี่ย
อืม
ทำไมไม่เสียดายเงินบ้างเลยเหรอ
ใช่เอาภาษีประชาชนส่วนใหญ่ไปละเลงเล่นอย่างเงี้ย
เอาเอาเงินตรงนี้ไปสนับสนุน แล้วทำไมอ่ะ
มันใช้ได้อะสสอะ
เก็บเงินไม่ได้ทำไมถึงขาดทุนล่ะคะ ทำยังไงกันบริหารกันยังไงเอาเอาใครมาเป็นผู้บริหารคะ
ฟังมั่งนะสสไทยพุทธ ฟังมั่ง
เอาใครมาเป็นผู้บริหารที่บริหารยังไงถึงไม่ขาดทุนอ่ะ
อืม อืม
ทำไมไม่มีการติดตาม
ตอน
เออ
ตอนนี้
ทวงถามหนี้เลย
ใช่
ที่มีข่าว
นะ
มันไม่มีเลยอ่ะ
นะคะ
เวลา
เอาเอาเงินของเราไปใช้สะดวกสบายเลยไม่ใช่เงินของตัวเองเนี่ย
อืม ละเลงเล่นเฉย
เอาเงินของประเทศ ไปใช้อย่างเนี้ย แล้วจะปล่อยกู้ใคร
เออ
ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน หลักทรัพย์นิดหน่อยก็กู้ได้แล้ว
เออ อย่างเงี้ยปล่อยปล่อยประเทศชาติให้กับบ้านเมือง
ยังไม่มีเงินใช้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องคืนก็ได้
ให้กับ เออ พวกสสไทยพุทธได้อะอย่างเงี้ย
เนี่ยตอนนี้ตอนนี้ปล่อยกู้ตั้งสี่สี่หมื่นล้านเลยเท่าไหร่โดนโดนจดกำลังจะถูกฟ้อง
เออ เออ
เวลาได้เวลาได้ผลประโยชน์อะไรก็เอาเข้ากระเป๋าตัวเองใช่ไหม
อัยการจะฟ้อง
อืม
คะแต่เวลาอะไรที่จะต้องใช้จะต้องจ่ายเนี่ยเอาของประเทศ
อืม
เอานโยบายเอาเงินของประเทศไปสนับสนุนไปส่งเสริมเขากิจการฮาลาลก็ใช้
อ่า เออ เออ เอาอย่างเดียว
นโยบายใช้เงินของประเทศอ่ะเอาไปสนับสนุนไปส่งเสริมเขาทั้งๆที่เขาไม่ใช่เก็บเงินมาได้แล้วเอามาเข้ารัฐเอามาเข้าประเทศ
ภาษีก็ไม่เคยเสีย
นะแต่เขาเอาเข้ากระเป๋าตัวเองแต่ต้องให้รัฐไปส่งเสริมไปสนับสนุนเขา
พี่น้องชาวไทยพุทธที่ได้ฟังขอให้ตื่นด้วยนะครับ
อันนี้มันเป็นเรื่อง เรื่องที่สำคัญ
คิดเอานะ
มันเป็นที่เรื่องใหญ่ของประเทศไหม
คิด แล้วก็นึก
อ่า
ไม่ใช่ฟังแล้วเฉยของเป็นเรื่องอิสระไม่ใช่ เป็นของประเทศชาติครับ
อย่าฟังแล้วเฉยเราควรที่จะลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์ของเรานะคะ
อืม อ่า ใช่
ออกมารักษาสิทธิ์ของตัวเอง
อืม
นะเราจะเรายอมเข้ามาตั้งกี่ปีแล้วรู้ไหมคะเนี่ย
อืม
ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยเขาก็คุมเขาก็คุมเรามาตลอด
เออเก้าสิบสองปีแล้ว อีกแปดปีก็ร้อยละ
เขาเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
อืม
เบื้องหลังความวุ่นวาย
ไม่มีใครพูดถึงไอ้พวกกบฏมุสลิมพูดถึงแต่คณะราษฎร
ไม่มี ไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับเขามีแต่คนยอมเขาหมดเลย
เอ อไอ้พวกนี้ อืม
เมื่อกี้ออกข่าวนะเขายังไม่ยอม
นี่คือประเทศไทยไทยพุทธ ต้องใช้รัฐธรรมนูญไทยอย่างเดียว ถ้าอยากอยู่ประเทศไทยต้องใช้รัฐธรรมนูญไม่ต้องไปใช้กฎหมายอิสลาม
แล้วแล้วเขามาอยู่ประเทศเราทำไมเขาไม่เคารพกฎหมายของเรา
ใช่ ใช่
ทำไม
ก็ออกกฎหมายอย่างเดียวเลย
ทำไมไม่เคารพกฎหมายส่วนใหญ่ของประเทศล่ะคะ
ไม่มันอยู่ที่ข้าราชการผู้มีอำนาจอะ ทำอะไรกันอยู่
แล้วทำไมต้องไปยอมยอมเขาตลอดหรือว่าผู้อำนาจผู้มีอำนาจของเราอ่ะเบื้องหน้าเขาเป็นคนไทยพุทธแต่เบื้องหลังอ่ะ
เออ ชื่อมันชื่อเป็นไทยพุทธ
เบื้องหลังเขาเขาไม่ใช่ไทยพุทธคะ
อ่าใช่ไทยพุทธ
บางคนพ่อแม่ก็เป็นไทยพุทธแต่พอไปได้ภรรยาเป็นอิสลามเขาหน่อยได้สามีเป็นอิสลามเขาหน่อย
ชื่อมันนะ อ่า อ่า
เปลี่ยนเลย
อ่านายกงวดที่แล้วใช่ไหมที่ออกออกไปหยกหยกเนี่ย
บางคนก็ ไม่ไม่ไม่รู้อะค่ะไม่รู้อะค่ะแต่แต่รู้ว่ามีนะคะบางคนก็ได้ลูกเขยเป็นอิสลาม
อ่า อ่า เออ
บางคนได้สะใภ้เป็นอิสลามอะค่ะ
เออมันเขาแทรกกันไปทุกอย่างแหละ
พอพอจะมาพูดอะไรเรื่องอิสลามอย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวทำให้แตกแยก
อ่าอ่าอ่าสร้างความแตกแยก
นะ แต่เวลาที่เขาเอารัดเอาเปรียบเราเยอะแยะมากมายเนี่ยไม่พูดถึงเลยนะคะ
ฟังนะครับไทยพุทธฟัง
ให้เขาเอารัดเอาเปรียบเราอยู่นั่นแหละนะคะยอมกันอยู่แหม
ยอมจนเคยตัวเลื้อรังมาถึงยุคเราเนี่ย
คิดว่า คิดว่าทุกวันนี้พวกเราอยู่ดีกินดีกันนักเหรอคะ คิดว่าทุกวันนี้เราไม่ต้องเสียเงินให้เขาเหรอคะ
เตือนเตือนได้แล้วครับไทยพุทธ
ซื้อสินค้าทีก็ต้องจ่ายแล้วกระจ่ายค่าธรรมเนียมไปแล้วค่าตาฮาลานเนี่ยเท่าไหร่แล้วร้อยบาทเนี่ยคุณคิดว่าคุณเสียให้ค่าตาฮาลานเท่าไหร่คะ นะอย่างน้อยก็ห้าบาทสิบบาทแล้วนะพี่
อ่าใช่
นะแล้วไอ้ที่ค่าแรงที่ค่าครองชีพของเราขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวนี้ ค่าน้ำจะไปติดกาทาลาน
มันเป็นเพราะตาฮาลานหรือเปล่าคะเพราะว่าอย่างปีปีก่อนนู้นนะเนาะรัฐบาลส่งเสริม เอส เอ็ม อี นะคะใครที่มาจดทะเบียนใหม่ๆเนี่ยที่ทำตาฮาลานเนี่ยเขาได้เงินฟรีนะคะเขาเขาได้เงินแบบรัฐสนับสนุนให้ไม่ต้องเสียค่าตาฮาลานใช่ไหมคะมีมี
ความ
ใช่
โครงการสนับสนุนของรัฐแต่พอปีต่อๆไปเนี่ยเขาจะต้องเริ่มเสียค่าตาฮาลานแล้วล่ะค่ะพอเริ่มเสียค่าตาฮาลานใช่ไหมคะต้นทุนสินค้าของเขาก็จะเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นอ่ะทีนี้แหละค่ะสินค้าก็จะทยอยปรับราคาขึ้นนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะสินค้ามันถึงได้แพงขึ้นแพงขึ้นแล้วมันก็แพงต่อๆกันไปเป็นลูกโซ่เลยนะคะ เราเราเนี่ยคิดว่าเราไม่ไม่ยุ่งกับเขาเขาก็จะไม่ยุ่งกับเราเราจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรหรอกแต่ไอ้ที่มัน
อย่าไปคิดอย่างนั้นเลิกคิดได้แล้ว
มันได้ ผลกระทบทุกวันทุกวันเนี่ยไม่รู้ตัวเลยโดนเขาสูบเลือดสูบเนื้อไปแบบไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
อืม ใช่
เสียให้เขาไปทุกวันทุกวันทุกวันเสียแบบไม่รู้เนื้อตัวอย่างเงี้ยแล้วจะปล่อยเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ต้องกอบกู้
กฎหมาย เออ
เอกราช ในทางเศรษฐกิจอะไรกอบกู้ออกมาครับเพราะเราโดนมานานแล้ว
อะไรนะคะ
นะสสไทยพุทธที่ได้ฟังนี่ขอให้เป็นนึกไปคิดได้นะครับอย่าไปตาบอดใสใจก็บอดด้วยคิดถึงชาติบ้านเมืองมั่งไม่ได้คิดถึงแต่ส่วนตน
เนี่ย
คิดถึง
เรื่องตาฮาลานะนะ
คิดถึงผลประโยชน์อืม
บางคนเขาก็เป็นห่วงนะคะอย่างในเซเว่นน่ะก็มีคนบอกมาว่าบอกว่าอะไรนะคะคุณคุณเปาในเซเว่นนะคะ
อืม
เซเว่น
ก็เดี๋ยวนี้ถ้าเราเข้าเซเว่นใช่ไหมคะเราจะเห็นพนักงานพนักงานขายอะค่ะ
เออพ่อหัว
อ่าเป็นอิสลาม
โพกหัวเป็น
พ่อ
สวม
อิสลาม
หัวไปอิสลาม
ฮิญาบ
นะ
ขาย
จะทำไมอ่ะจะต้องเป็นพนักงานอิสลามเท่านั้นเหรอคะที่จะขายของในเซเว่นได้อะเด็กๆไทยทำงานให้ไม่ได้เหรอคะ
คนไทยไม่มี จบมาตั้งเยอะแยะ
เด็กๆไทยนี่ถ้าเป็นคนไทยพุทธนี่ขายของเซเว่นไม่ได้ถือว่า ถือว่าผิดผิดหลักกฎหมายของเขาเหรอคะเอาแล้วเวลาจัดสินค้าเอามาปนกันล่ะคะทำไมทีอย่างนั้นขายได้
อ่าขนาดฮาลาลกับหมูอยู่ใกล้กันเลยมันยังไม่เห็นผิดเลย
แต่เวลาพนักงาน เวลาพนักงานเขาเลือก
เออก็
เอาเป็นเด็กๆอิสลามมาขายอ่ะ
เขาก็มาหยิบเหรอ
อืม
เออแทนที่จะเลือกเด็กคนไหนก็ได้ไม่ต้องมาจำกัดนะอันนี้ก็เหมือนกับให้งานเด็กอิสลามแล้วเด็กไทยพุทธล่ะเด็กไทยพุทธเราไม่มีความสามารถเหรอนะ
นั่นแหละ อืม
เอาเด็กไทยพุทธมาขายแล้วมันเป็นยังไงอิสลามกินไม่ได้เหรอคะ
อืม อืม
ก็เห็นมีสินค้าที่แบบปนกันอ่ะวางติดกันเลยก็มีที่เป็นฮาลาลที่เป็นฮารอมก็วางติดกันก็ยังขายได้อิสลามเขาซื้อจริงๆเขาก็ไม่ได้มาดูอะไรตรงนี้เลย
อืม
แล้วเขาก็รู้ว่าอะไรฮาลาลไม่ฮาลาลใช่ไหมคะ แล้วทำไมเราจะต้องมาเรื่องมาก จะจ้างพนักงานทีก็จะต้องจ้างแต่เด็กมุสลิมหรือว่าเซเว่นนี่เขาขนาดเขาใหญ่นะคะเขาเขาโดนบีบหรือเปล่าคะเขาโดนบีบเรื่องอะไรหรือว่าเขาถูกหลอกถูกล่อให้ต้องต้องต้อง
อืม เออ
จะต้องจะต้องหา
จ้างแต่เด็กมุสลิมอ่ะพี่
ใช่มันมันทุกอย่าง
มาทำงาน
เขาเขาไม่เข้าใจในเรื่องอะไรหรือเปล่าทำไมถึงจะต้องมีแต่เด็กมุสลิมอ่ะนะ
มีมุสลิมมากขึ้นพนักงานก็
อ่ามันมันสนับสนุนกันไง
เออ ให้ให้แต่เป็นคนมุสลิมมากขึ้นอีกหน่อยนี่คนไทยพูดแล้วตกงานหมดแล้วค่ะ
สนับสนุนกันเพื่อ อ่า ลุกทางวัฒนธรรม
จะทำอะไรก็อิสลามยึดไปหมดแล้วอันนี้ก็มุสลามไม่ได้ผิดหลักอิสลามต้องเอาเด็กอิสลามมาทำงาน
คือ บอกว่าโลโลจิสติกก็จะรอตรวจอีก
อ่ะโรงงานนี้มีฮาลาลก็ต้องมีคนอิสลามเข้ามาอยู่ในโรงงานนี้นะโรงงานเราที่เป็นคนไทยพุทธเราอยากจะจ้างแต่คนพุทธเราไม่อยากเอาคนอิสลามเข้ามาทำงานในที่ของเราไม่ได้ค่ะเดี๋ยวไม่ฮาลาลค่ะจะต้องเอาอิสลามเข้ามาทำงานค่ะ
อืมอืม ใช่
อ่ะ
แล้วเชือด
เป็นแย่เลย
แย่เลย
ถ้าเป็นแย่เลย
แล้วเชือดเชือด
แย่เลยน่ากลัวไหมคะ
เชือดไก่เชือดสัตว์แต่ต้องเอาคนอิสลามมาเชือด
อ่ะถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยโอเคนะไอ้แผนกฆ่านี่ปล่อยเขาให้เขาทำไปเขาถนัดฆ่าใช่ไหมคะแต่ไอ้ธุรกิจโรงงานอื่นๆที่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรอ่ะผลิตน้ำอย่างเงี้ยแล้วผลิตในบ้านเราในครอบครัวเราเป็นธุรกิจเล็กๆก็ได้
นมนมอ่านมตาโรงเรียนแจกฟรีมันจะติดฮาลาลเลย
เออ อ่ะแล้วอย่างนี้ไปเอาคนอิสลามมาผลิตด้วยหรือเปล่าถึงจะเป็นฮาลาลเพราะว่าในร่างร่างกฎหมายที่เขาออกมาเป็นพรบฮาลาลเนี่ยนะคะจะต้องกำหนดเลยนะคะว่าจะต้องมีคนมุสลิมอยู่ในนั้นนะคะในในร่างกฎหมายพรบฮาลาลของเขาอะนะพี่จะต้องมีมุสลิมเนี่ยค่ะถ้าเกิดเขาออกมาเป็นพรบอะไรของเขาได้เนี่ย
อืม ครับตื่นได้แล้วครับไทยไทยพุทธ
เราเราจะอยู่กันยากขึ้นขนาดไหน
อื มอะไรจะเป็นทาสเขาเหรออันนี้คือประเทศไทยประเทศเรานะ
นะ แล้ว แล้วมันมีแผนนะพี่แผนตาลาที่ตำปง
เออยึดประเทศไทยใช่
มีแผนที่จะยึดประเทศไทยแล้วยึดยึดไทยในสิบปีอ่ะพี่
อืม อืมมีมีอันนั้นนั่นที่
แล้วมันไม่ใช่ว่าเพิ่งมาปีนี้นับสิบปีตั้งแต่ปีนี้นะ
แผนสอง อืม อืม
ตั้งแต่ปีปีไหนแล้วอ่ะพี่ปีห้าเท่าไหร่แล้วอ่ะมันมันตั้งกี่ปีมาแล้วอ่ะมันใกล้จะสำเร็จแล้วอ่ะ
โอ้ ปกครองง่ายไงเขียนเขียนกฎหมายออกมาหน่อยก็คนไทยก็ทำตามแล้วเขียนออกมาเนี่ยก็ทำตามแล้ว
เออ แล้ว แล้วคิดว่า
อย่างนี้ไม่ง่ายได้ไงอ่ะ
แล้วคิดว่าในชั่วอายุของเราเนี่ยถ้าเกิดเขาเขายึดได้ยึดสำเร็จแล้วมันจะไม่ยุ่งจะไม่เกี่ยวกับเราอย่างนั้นนะคะเราจะไม่โดนใช่ไหมเราจะไม่กระทบใช่ไหมคะ
เออมันเกี่ยวอยู่แล้วครับ
อันนี้อย่ามองข้ามนะคะมันเป็นภัยภัยที่มาแล้วมันไม่ใช่
จบยัง
ไปเงียบ
ภัยแต่ ภัยแต่เฉพาะประเทศเรานะคะ
มันน้ำล่ะครับซึมไปทีละหน่อยละหน่อยรู้ไหมเนี่ยมันกำลังซึมมันรู้เรื่องไหมตื่นได้แล้ว
เขา อ่า เขาทำแบบนี้เขาไม่ได้ทำแต่กับเราเขาทำไปทั่วโลกเขาเป็นนโยบายของเขาเป็นแผนการ
เขาทำแบบน้ำจนบ่อตายอ่ะ
อืม
ของเขาเลยนะคะเราต้องช่วยกัน
อืม ตื่นรู้ปกป้องแผ่นดินเรา
ขจัด ภัยร้ายตอนนี้
เนี่ย
กระแสปลาหมอคางดำเนี่ยมันกำลังกำลังมาแรงใช่ไหมคะปลา
มัน
มุสลิมนี่
หมอคางดำมันเป็นสัตว์ที่มันเป็นศัตรูของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำอ่ะพี่
เออใช่ใช่ใช่
มันมันเจอกุ้งมันก็กินกุ้งมันเจอปลาตัวเล็กๆมันก็กินปลาตัวเล็กๆใช่ไหมคะมันเป็นเหมือนกับวัชพืชอะพี่ปลา
เออ เออเออเออ
มันมันแทรกซึมไปหมดแล้ว
หมอคางดำเนี่ยเขาเขาเรียกว่าอะไรคะมันเป็น
เอ่อทำลายนิเวศระบบระบบนิเวศ
ศัตรู ของระบบนิเวศนะคะแล้วเรายังจะ แพร่เผ่าพันธุ์แล้วมันแพร่เผ่าพันธุ์ไวมากเลยอะนะ
เหมือนกันครับเนี่ย ประมาณนั้นเหมือนกัน
เออ
เปรียบเทียบให้ฟังประมาณนั้น
มันมาทำลายเผ่าพันธุ์ของเจ้าถิ่นได้สบายๆเลยอะพี่ ไอ้พวกพวกนี้มันไม่ได้มีคุณธรรมไม่ได้มีสามัญสำนึกอะไร
ฟัง ใช่ ไม่มีประโยชน์ ใช่
ปล่อย
เลยนะ เออ อันนี้ค่ะคือภัยนะคะขนาดเราเห็นปลาหมอคางดำมันเข้ามาเยอะแยะขนาดนี้เรายังตื่น
ยัง
เรายังตื่นเลย
กันนะคะ
เรา
ใช่
ยังยัง
เออ
ใช่ใช่
แก้ไขยังต้องช่วยกันมาแก้ไขใช่ไหมคะอันนี้อิสลามก็เหมือนกันค่ะ
จับนะ
เหมือนกันครับ
การลุกของ
มันแทรกซึมไป
เหมือนกัน
เขาที่
มัน
ทั่ว
ไม่ไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักพอเลยเนี่ย
แดกทุกอย่าง <laughs> ฮาลาลน่ะกินทุกอย่าง
เขาลุกมา ลุกมาตลอดลุกมาเรื่อยๆลุกคืบลุกคืบเอาลุกคืบเอาแล้วยังมีการพูดอีกนะถ้าเกิดว่าใช้กฎหมายใช้อะไรพูดสู้กันซึ่งหน้าต่อตัวอะไรไม่ได้เนี่ยก็ให้ใช้อิทธิพลมีคำพูดว่าให้ใช้อิทธิพลด้วยนะพี่
อืม ใช่ อืม
ใช้
ใช้อิทธิพลนี่หมายความว่าอะไรคะ
พวกนี้อังยี่
ฆ่าเหรอ
ไม่ไม่รู้ค่ะดิฉันขออนุญาตพูดนะคะดิฉันได้ยินคุณดำรงพูดสัมภาษณ์กับคุณชาดาค่ะคุณดำรงบอกว่าจะอยากคุณชาดาบอกว่าอยากจะตั้งเป็นเป็นกรมฮัจญ์ใช่ไหมคะอันนี้คุณชาดาพูดเองนะคะดิฉันขอโทษค่ะที่ต้องอ้างอิงถึงนะคะอันนี้คุณพูดจริงๆนะคะคุณพูดเองว่าคุณ
อิทธิพลนี่คือการฆ่าเหรอ
อ่า
จะตั้งเป็นกรมฮัจญ์จะผลักดันเป็นกรมฮัจญ์นะคะ
เออ มันใช้ไม่ได้หรอกกับพวกเราอะฮะพวกเราไปจองของประเทศ
อ่าเพื่อเพื่ออะไรคะ
คุณทำเราได้เราก็ทำคุณได้
เพื่อความยิ่งใหญ่ในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณใช่ไหมคะถ้าเกิดคุณตั้งไม่ได้เนี่ยคุณก็จะใช้อิทธิพลใช่ไหมคะ
อ่า
คุณจะใช้แบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่
แล้วคุณคิดถึงพวกเราคนไทยที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศบ้างไหมอ่ะ
แล้ว
เราเคยไปใช้อิทธิพลอะไรกับอิสลามได้บ้างอ่ะพี่
จะจะชนะ
เราใช้อิทธิพลอะไรกับเขา
ยาก อ่า
เราอะอยู่กับเขาแบบสงบสุขนะเรายอมเป็นฝ่ายยอมเข้ามาตลอดเลยอ่ะเราต้องยอมเข้าไปถึงไหนคะ
เขาเขาอยากได้อะไรยัง
ยอมยอมมาเยอะแล้ว
ยังประเคนให้เขาหมดเลย
ยอมมาเยอะแล้วนะคะต่อไปนี้เลิกยอมได้แล้วค่ะออกมาสู้บ้างนะคะสู้เพื่อเพื่อ
เออ
ระวังพวกมึงจะอยู่ไม่ได้ในประเทศไทย
ปกป้อง คนไทยพุทธนะคะ
นี่คือไทยพุทธพุทธคือไทยไทยคือพุทธ
สู้ สู้เพื่ออนาคตของประเทศไทยเพื่ออนาคตของลูกหลานเราบ้างนะคะคุณบอกว่าคุณรักประเทศไทยรักสถาบันนะคะแล้วคุณทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ที่ดีต่อสถาบันต่อประเทศชาติของเราบ้างหรือยังคุณได้ทำหรือยังและคุณทำจริงไหมที่คุณทำอ่ะคุณได้อะไรตอบแทนคุณหวังผลอะไรตอบแทนหรือเปล่าคะ
อืม พระนเรศวร
เราเราต้องการ
พระนเรศวรพระเจ้าตากสินกอบกู้ประเทศชาติให้ไทยพุทธอยู่
ค่ะ
และก่อนรัชกาลที่สามท่านเอาเงินถุงแดงอะไถ่มาจากฝรั่งเศสแล้ว และอิสลามมันทำอะไรมั่งเนี่ย
อันเนี้ย
หายังไม่คิดยึดเหรอ
คือพระปรีชาสามารถของสถาบันกษัตริย์เรานะคะ
อืมท่านเอาให้แผ่นดินไทยพุทธต้องอยู่
ท่านมีวิสัยทัศน์ในการปกครองนะคะ
อืม
ท่านเล็งเห็นการไกลท่านเล็งเห็นภัยในวันข้างหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยมันเกิดจริงๆเลยนะสองร้อยกว่าปีเนี่ย
ถ้ามันมีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นนะคะท่านก็มีการเตรียมการท่านไม่ได้ประมาทในการบริหาร
ตั้งแต่ตัดสินท่านท่านมาเรื่อยๆอ่ะ
อืมอืม
ประเทศเลยนะคะแล้วเราคนไทยพุทธเราจะประมาทกันทำไมล่ะคะ เลิกประมาทเลิกมองข้ามอันตรายที่มันจะมาอยู่ใกล้ตัวเราแล้วบอกว่าไม่เป็นไรเราไม่ไปยุ่งกับเขาเขาก็ไม่มายุ่งกับเรา
ทั้งปีหรอกคำนี้ไม่ต้องพูดแล้วเปลี่ยนความคิดได้แล้ว เข้มข้นเข้มแข็ง
เปลี่ยนใช่
รักชาติรักเผ่าพันธุ์ไทย
เพื่อลูกหลานของเรานะคะ
ไม่ใช่เฉยแฉะมันก็คำสอนไม่ได้
เพื่อลูกหลานของเรานะคะอย่ายอมให้เขามาเปลี่ยนเราเป็นรัฐอิสลามนะคะ
อืม
แล้วก็ที่เขาคิดจะตั้งไทยเป็นรัฐอิสลามเนี่ยเขาจะทำไม่ได้สำเร็จเลยถ้าพวกเราช่วยกันเราอย่าขี้ขลาดตาขาวเลยค่ะต้องกล้าที่จะออกมาสู้กับเขาได้แล้วนะคะเพราะว่ามันนานมากแล้วค่ะที่เราปล่อยให้เขาอะมามีอำนาจปล่อยให้เขามาอยู่เหนือหัวพวกเรานะคะถึงเวลาที่พวกเราคนไทยจะลุกขึ้นสู้แล้วค่ะ
มันวางแผนมานานแล้ว
เราต้องลุกขึ้นสู้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรเป็นใครเป็นข้าราชการนะคะ
อ่าถ้าเป็นคนไทยพุทธ
สิ่งที่เขาทำเอาไว้นะคะ
ต้องรักชาติ ใช่
ข้อมูลเอกสารต่างๆงบประมาณอะไรต่างๆที่เอาไปสนับสนุนเขานะคะ
พวกเรานี่ก็ไม่ได้มีอำนาจมีอะไรหรอก แต่เรามาตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบ
แต่เรามี
พวกเราเป็นประชาชนเนี่ย
หมวดสี่
มี
เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปรู้
อ่า
เรา
เรื่อง
อ่
มีแค่
แบบนี้เลย
า
หัวใจที่จะรัก
แต่ถ้า
ใช่
ชาติ
หากว่า
ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
คุณที่เป็นข้าราชการที่เป็นคนไทยพุทธนะคะคุณมาช่วยกันอะไรที่มันหมกเม็ดไว้อะช่วยกันขุดช่วย มาค่ะ
อืม
ช่วยกันเปิดออกมานะคะ
ให้รู้ความจริงเยอะๆ
อะไรที่มันปิดบังซ่อนซ่อนเร้นอะไรที่มันเป็นที่มันไม่ดีอะแล้วมันหมกหมกเอาไว้อะค่ะช่วยกันเปิดออกมา
เออ ออกมาเปิดเผยไม่ใช่กลัว
ให้คนไทยได้รู้ตัวให้คนไทยได้ตาสว่างนะคะเราจะได้รู้ว่าภัยที่คุกคามประเทศของเราภัยจริงๆที่มันอยู่เบื้องหลังเบื้องหลังความวุ่นวายสับสนในประเทศของเราเนี่ย
ซุกหัวอยู่นั่นแหละ ทุกอย่าง
มันคือใคร
อืม
ไอ้โม่งตัวนั้นน่ะมันคือใครนะคะเราอยากรู้ค่ะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยของประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาของเราก็มีปัญหาเยอะใช่ไหมพี่
ใช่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 มันจะทำลายสารสถาบันเลยอ่ะ
นะคะ ภัยภัยของพุทธศาสนาภัยของพระภิกษุสงฆ์อะไรต่างๆนะคะใครที่อยู่เบื้องหลังคะใครที่เป็นไอ้โม่งคะเนี่ยค่ะเราต้องมาช่วยกันนะคะอย่างพวกเราแค่นี้เราทำไม่ได้หรอกค่ะเราต้องอาศัยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยคนละเล็กคนละน้อยนะคะเพื่อประเทศชาติของเราค่ะนะคะเราทำเพื่ออนาคตของลูกหลานของเราแล้วก็
เออ มันลุกเราทางกฎหมายตอนนี้เราเอากฎหมายมาลุกสู้กับมันใช่
เราเราทำเพื่อตัวเราเองด้วยนะพี่เพราะว่า
เราก็ทำเพื่อเผ่าพันธุ์เพื่อประเทศชาติของเราเนี่ยแหละทุกคนที่คอมเมนต์ที่ดูพวกเราอยู่เนี่ยคุณเป็นเจ้าของประเทศคุณมีสิทธิ์ที่จะมาปกป้องเหมือนพวกเรา
อืม อืม ประเทศไทยอ่ะถ้าปกครองโดยพุทธเนี่ย
นะ อืม
ศาสนาไหนๆ
มันก็สงบ
โอ้โหทุกวันนี้ก็หอม
ก็อยู่ได้แบบสงบสุขร่มเย็นใช่ไหมคะ
ประเทศไทยหอมเป็นอันดับหนึ่งแล้วใครๆก็อยากมาอยู่เป็นประเทศที่น่าอยู่
ใครๆก็อยากจะมาอยู่ประเทศไทยใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากว่า แต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนเป็นอิสลามละพี่
โอ้โหเขาหนีหมดแล้วครับ
เออ
อ่าทรัพยากร
อันตรายไหมคะ
หมดทำโดนทำลายหมด
ค่ะ
พวกนี้
เขาเขาไม่ได้เห็นคุณค่า
มันปลาหมอคางดำอ่ะ